อ่ะถือให้แม่ก่อนโอ้ยอย่าโดดใส่สิถือภาพดีๆอ่ะไปยัง เออ ถือไม้ให้ลูกก่อน ทำไมไปตีหมาตัวอื่นบ่ <laughs> สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ เมื่อนี้ขอป้าอีกแล้วกับดังๆมากับน้อง อันแฟนลูกพี่ลูกน้องกัน ไปสาวไทบ้านพาไปเก็บเห็ดพี่น้อง ฮ้อน แห้งไรพี่น้อง แห้งคล่องๆ ดังเอ้ยลาล้างในลูกแล่นก็ได้ แล่นพลูพลูเลย ใบสมงหลายๆใบสมงจักหน่อยพี่น้อง ใบสมง เพื่อนให้เห็ด ใบสมงต้มกอกต้มไก่กับแซ่บพี่น้อง ดอกกำลังงาม ใส่ต้มไก่ ใส่แกงเห็ดกับแซ่บสมเอาล่อมแต่พี่น้องใส่พันเมียงกับแซ่บ กุราค่าก็มี ค่าปลาพี่น้อง งามงาม เป็นใบสมงมันสิแก่ละ เอาบ่นี่มก ใบสมลมเก็บไปก่อนโอ้ใบสมมง เก็บไปเพื่อใบตัวต้มไก่กับแซ่บดิเนี่ย เอาไปใส่ต้มไก่กับแซ่บเด้อใบสมมง เก็บไปแกงใส่ปลาอีก แกงใส่ปลากับแซ่บดิเนี่ย เก็บไปก่อน คางามงามนอกคาอยู่ คาอยู่เนี่ยงามงาม เขาบอกรักกับว่าบุตร ไม่ย่านยุ่งกัดเลยนะ มุกเจ้า ไม่มีหมกอันหันมาโคก เขาต้องไปโคกพุ่น เดี๋ยวมาเบิ้ง มาแล้วก็เบิ้งตรงนี้ก่อนตรงเดินนี่ก่อน มาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกอันนี้เขาดอนที่สองมาเบิ้ง พี่น้อง สองดอกกำลังงาม ดู พูดอะ ตั้งกูจู้อยู่ดู งามหลายเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่โอ้ เที่ยงกันมันอมงามเนี่ย ดอกงามหลายเด้อ จริงๆอยู่ มันมานเด้อพี่น้อง นี่นะอันนี้ก็เริ่มขึ้น เก็บไว้ก็สิบ่เหลือพี่น้องเอาไปซะเพราะว่าเขาเจ้าสิมาไต่ก็มี มีดอกนิดหน่อย ดอกผีมันพี่น้อง เอาไว้บ่อย่างนี้เอาไว้เขาเจ้าก็มาเอา เขาเจ้าก็มาเอาเบิด พี่น้อง โอ้ยดอกงามเนาะ ที่ ดอกนึง นี่ดอกเดียว นี่มูไม่รู้หาช่วยแม่ที่แบบนะ หาช่วยแม่หน่อย หาช่วยแม่นะครับ หาเป็นไหม หาช่วยแม่หน่อยครับ ดัง มีปะหาดูเนาะ ดอกหนึ่งพี่น้อง สามดอก ดอกน้อยๆบ่นับพี่น้องมันน้อยโพด ไปยัง ต่างเลย มันก็ดอกสองดอกพี่น้อง เอาตุ้มๆกันไป พี่น้องดอกนึง ดอกงามพี่น้อง โอ้ยยางไปยางมากก็บอกไปกันมากพี่น้อง ดอกงาม หาบ่ดีก็บ่เห็นพี่น้อง ย่างวกไปเพิ่นมาพี่น้อง โอ้เห็นดอกนึงพี่น้อง โอ้ยดอกงามแท้คือดี ดอก ดอก ดอกงาม หลายดอกนะพี่น้อง พี่น้องโอ้ยเห็ดขันหมาก เห็ดขันหมากก็เอา ผมอึดอยากเนาะยังบ่ถึงเวลามัน โอ้ยแม่กดกูมากิน แม่กดกูมากิน บอกลูกชายว่าจะไปไก่ให้ เห็ดขันหมาก ดังๆ รถไปวนมากค่ะ ยุ่งกระไรพี่น้อง เขาจะมาไถเสียงรถไถได้ยินบ่พี่น้อง เขาจะมาไถปลูกมัน พระอาทิตย์ย่ำแรงพี่น้อง วนมากอะโอ้ ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้อีกที่นี่ดอกเดียวเนาะที่มีสองดอก เห็ดไข่ ดอกงามอยู่ เป็นปลาเกลือนี่เห็ดเกลือพี่น้อง นี่เห็ดเกลือ บ่ดอกเนาะ ถ้ามันก็กินได้อยู่แต่มันบ่แซ่บคือเห็ดไข่ มันได้ทิ้งดีกว่า โอ้ยคือสิได้แต่ละดอก นี่พี่น้องงามงามจ้ะ เบิ่ง เป็นบ่แซ่บ นี่ดอกเดียว ดอกงาม ดอกกำลังงามพี่น้อง แอบอยู่เราหาบ่อีหลีก็บ่เห็นพี่น้องต้องเบิ่งดีๆ ต้องเบิ่งดีๆ มันสั่นบ่ได้ หาเห็ดไข่เบิ่งบ่ดีก็บ่เห็นพี่น้อง ได้อยู่แก้วนึงแล้วนี่ นี่แต่ดอกงามๆ ตะปุติปิ ดังๆ นี่พี่น้องดอกนี่ ก็อยู่ข้างๆพี่โอ้ย สองดอกมันดอกเดียวด้วยดอกหนึ่งสองดอก บังพี่น้อง สองดอกปุ๊บปุ๊บ ถ้ากลางคืนมาเขาเจ้าก็มาไต่บ่ได้ด้วยนี่ ได้แก้วอยู่พี่น้อง แก้วหนึ่งพี่ละแต่ดอกงามๆ ดอกกระเจียวก็มีพี่น้อง ดอกกระเจียวเก่าตัวเนาะ ไปลวก ดอกกระเจียว ดอกกำลังงามพี่น้อง แล้วให้ไข่ไปให้ดอกกระเจียวพี่น้องเว้ย ดอกกระเจียวก็งาม ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็งามตัว ดอกกระเจียวพร้อม เอายังก็เอา เอาอะไรก็เอาวันนี้ ไปลวกพี่น้อง ดอกกระเจียวเอาไปลวกแซ่บดิ หวานๆ กินกับป่นก็แซ่บ ถ้าไปซื้อเขาเจ้า 10 บาทก็ได้อยู่ประมาณ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง แต่งัวเอาควายเข้าคอกแล้วก็มา ดีเก็บใบอันนี้มาเนาะ ใบส้มม่วงมา สิแกงเห็ด แล้วก็ได้เห็ดระโงกพร้อมพี่น้อง พอดีแบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่หมดก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง อันได้เห็ดระโงกเหลืองมาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองเห็ดไข่ อันน้องไปนำเพิ่นบ่ได้เนาะ สาวไทบ้านได้ประมาณ 10 กว่าดอกเลยแบ่งให้เพิ่นเห็ดไข่ ก็เลยเก็บไปแก้วแค่นี้ เก็บไปแก้วได้อยู่ห้าดอก เก็บไปแก้วห้าดอกเนาะพี่น้อง เห็ดไข่ แล้วก็อันนี้ก็ลอกออกแล้ว เอาแต่อ่อนๆ สิแกงใส่เห็ด ดอกกระเจียวแกงใส่เห็ดแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดสิมาเอาเห็ดแกงไปแก้วพุ้นน่ะ เห็ดไข่ห้าดอกแก้ว แบ่งให้น้องไปนำ ให้แฟนลูกพี่ลูกน้องกันล่ะ ให้เมียเขา เขาเด็ดได้หน่อยก็ได้ได้ สาวไทบ้านก็ได้ขอลอแคลมา มื้ออื่นก็สิไปใหม่พี่น้อง ดอกงามงามแข็ง มันออกมามันฮ้อนเนาะเนี่ย หอมหลายพี่น้องเอ้ย แก้วหนึ่งบ่ได้ถ้วยน้อยหนึ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย อันไร้สาระแน่บ่ไร้สาระแน่ อย่าถือสาเด้อพี่น้องเอ้ย อันก็พาไปเก็บเห็ดเนาะ ได้เห็ดมาแก้วมาแกงละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้คือเก่าค่ะ ฝากเป็นแรงกำลังใจให้สาวไทบ้านเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ให้ประสบผลสำเร็จ ให้พวกเจ้าประสบสำเร็จสุผู้สุคนคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลตัวเองนะคะเด้อ อยู่ดีมีแฮงค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่า ขอบคุณพี่น้องที่เขามาใหม่และคนเก่าเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เขามาติดตาม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นแรงกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สิไปหาเยี่ยมเฮือนเยี่ยมซานคือเก่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปว่างงานบ้านหยังก็ว่ากันไป ลงคลิปไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง เลิฟๆ พู้นน่ะ ไปตากแดดจนดำเบิดพี่น้อง ดำละ ซ่างหัวห่ามันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ จะว่าเว้าบ่ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ เว้าภาษาบ้านๆ ดำก็ซ่างห่ามันดอกว่าติเพิ่นว่า เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เจอกันใหม่ค่ะ Thank you so much guys for watching my video. Today I have to pick up mushroom. It's all I pick up. The mushroom, yellow mushroom, it's green mushroom. I'm not sure about English name, I don't know. But I call this name from this color, yellow mushroom, green <laughs> mushroom. But this one is very smelly. It's good when you make the sauce. Very good. I love this one and this one also.
Okay, thank you so much. I hope you enjoying my video. See you next time. I will to make the curry soup. This put this also good. See you again. Bye bye. ขอบคุณหลายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใส่เข้าไปแล้วพี่น้อง ปรุงรสเรียบร้อย ปรุงแล้วรอให้หม้อมันเดือดเนาะ เดือดแล้วน้ำมันก็สิออกจากเห็ด น้ำมันหลาย ถ้าผู้ใดบ่นั่นก็มีแจ่ว เฮามีแจ่ว เฮาบ่กินบ่เบิด เฮาก็เอาแจ่วเฮาใส่ แจ่วบักพริก แจ่วบักพริกดิบใส่พี่น้อง หรือว่าแจ่วพริกแห้งก็ได้ แล้วว่าถ้าก็ตำบักพริกใส่ก็ได้ ว่าเฮาสิเอาแจ่วใส่เนาะ ให้มันนัว ใส่ปลาดุกปลาแดกผงชูรสละ รอให้มันเดือด มารอดูกันค่ะ เดือดแล้วพี่น้อง เราจะเอาใบส้มโมงลง ใบส้มโมง มันก็จะส้มอ่อมล่อมแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย ส้มอ่อมล่อมแซ่บๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ พี่น้อง ผักอีตู่ใส่เลยจ้ะ แซ่บหลาย ส้มอ่อมล่อม แซ่บ แกงเห็ดระโงกเหลือง ใส่ใบส้มโมง